วันนี้เราจะมาทำอาหารเมนูเจอีกหนึ่งเมนูนะครับ นี่นะครับ เต้าหู้นะเนี่ยฮะเต้าหู้ที่ AiJoke ทำการอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไฟอบที่ 220 องศาเซลเซียสนะครับผมนานรวมกันทั้งหมด 15 นาทีนะครับ 10 นาทีแรกนะครับผมแล้วก็กลับด้านอีก 5 นาทีเป็น 15 นาทีนะครับ เราก็จะได้เต้าหู้ที่เป็นแบบนี้นะครับ มีรูพุนแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอามาซอยเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับผมกะเพราเจเนี่ยจะเนี่ยง่ายเนี่ยยากขนาดไหนนะครับผม
อืม
ว่าวันนี้งดใช้น้ำมันนะครับ AiJoke ก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับผมแทนน้ำมันนะครับเข้าไปนะครับนี่
ว้าว เจโตยเพื่อสุขภาพโตยนะคะวันนี้
ครับผมสุขภาพและก็เป็นผลเสียต่อร้านค้า
ทำไมคะ
เพราะว่าเราไม่ซื้อวัตถุดิบอื่นแล้วนะครับนะฮะ
เออ
แล้วก็ นี่นะครับผมแม้แต่กะเพราที่เราก็ไม่ซื้อเฮานะครับ เก็บมาจากสวนเฮาเองนะครับโอ้นี่นะครับ
เยอะมากเลย
อันนี้น่าจะเป็น <laughs> กะเพราเต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้กะเพรานะครับ
เออ
ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เมนูเจเนี่ยของฉุนที่กินมาได้ก็จะมีพวกหอมกระเทียม หอมแป้นหรือว่ากุยช่ายนะครับ แล้วก็พวกใบยาสูบแล้วก็ผักที่มีกลิ่นฉุนนะครับงดนะครับงดนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมใช้ได้เฉพาะพริกนะครับ แล้วถามว่ากะเพรานี่มีกลิ่นฉุนไหมมีกลิ่นฉุนแต่ไม่ใช่ข้อห้ามนะครับ
อืม
ตอนนี้น้ำมันหรือว่าน้ำของเราก็เดือดละนะครับประหนึ่งว่านะครับ นี่ครับพอมันเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาพริกนะฮะที่เราทำการโขลกนะครับพริกแห้งนะครับไปนี่นะฮะส่วนเซเฮฮาสบรุมตุมมุมนะครับ
เหมือนแกงเลยเนาะพี่โจ๊กเนาะอืม
นี่นะครับโอ้กลิ่นได้นะครับกลิ่นได้
อืม โอ้โห
เอานะครับบัตตันอย่างนี้จามพิวพิวนะครับ จากนั้นเราก็ใส่นี่นะครับ เต้าหู้นะครับ เต้าหู้ที่เราทำการอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บักกินเต้าหู้นะครับใจเป็นเห็ดได้นะครับ เห็ดออริจินะครับ เห็ดฟางได้นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับโอ้โหเสียงปุ๊ดปัดปุ๊ดปิดเลยนะครับเพื่อนๆกลิ่นมันได้กลิ่นมันได้นะครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับ เพราะมันแห้งเกินไป วันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันพืชนะครับ วันนี้ใช้น้ำ สะอาดสะอาดเลยนะครับปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับ โดยการใส่นะครับซีอิ๊วขาวครับ ใส่ไปนักๆหน่อยนะครับ ผม ซอสหอยนางรมใส่มาได้เนอร์นะครับ แล้วสูตรเจก็ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ นี่พัดเข้าไปนะครับ โอ้โห
เราเอาตามที่มีในครัวเรือนเราเนาะที่อันไหนใช้ได้ใช้บ่ได้นะคะอืม
ซอสฝาเขียวสูตรเจครับ
อืม
นี่โอ้โหแบบนี้ แห้งๆไปหน่อยนะครับแห้งๆไปหน่อยเติมน้ำเติมน้ำนะครับมันจะต้องมีความ
ครุกคริกอืม
ครีมมี่ครีมมี่นะครับผมแล้วก็ขาดได้นะครับกะเพรานะครับ ผม3ไร่นะครับ ที่เราไปเก็บมาไว้นะครับ
อือหื
โอ้โห
อ
ใส่กันไปเลยทีเดียวแบบ
กลัวเปิ้นบ่ฮู้ว่าผัดกะเพรา
ผัดกะเพรานะครับ
อืมอืม
แล้วก็กลัวเปิ้ลบอกฮูว่า บ้านปลูกนะครับ นี่ คลุกเคล้ากันเข้าไปนะครับ เฮ้ย กลิ่นมันได้ กลิ่นมันได้ กลิ่นมันได้นะครับ แล้วถ้าเรากลัวเค็มนะครับ เรากลัวเค็มนะครับ บ่ยากเลยนะครับเพื่อน ก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายเข้าไปนะครับ เอาใส่ไปประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับ ตบ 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 ก็นะฮะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับเพื่อน โอ้โห สีสันหน้าตานี่คือกะเพราดีๆ นี่เองนะฮะ โอ้โห ดีดีดี นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้านะครับผม ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส แต่ปกติแล้วหยอดน้ำป๋าบ่ได้นะครับ เมนูเจบ่ได้นะครับผม นี่นะครับ ใส่จานเข้าไป โอ้โห กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก นี่
โอ้โห นี่ กลิ่นกะเพรา
เดี๋ยว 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 ตก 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 นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับเมนูเต้าหู้ผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม เมนูเจตามเทศกาลการกินเจนะครับ หรือว่าใครอยากจะลองกินเจนะฮะ สักครั้งสักมื้อในชีวิตก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับผม ถ้าว่าหาเต้าหู้ไม่ได้ เลือกใช้เป็นเห็ดได้นะครับ เห็ดฟาง เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิ หรือว่าเห็ดถั่วเน่า หรือว่าเห็ดถั่วเหลืองเนี่ย ใจ๊ทำเป็นกะเพราได้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะกินแบบเหมือนเนื้อหมูนะครับ ก็ใช้โปรตีนเกษตรนะครับผม ในการรังสรรค์เมนูนี้ได้นะครับผม การกินเจนี่เป็นเรื่องของการทำหื้อใจ๋บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ทำหื้อจิตใจ๋แล้วก็ร่างกายเฮานี่นะครับผม มีความผุดผ่องนะฮะ และที่สำคัญนะครับผม เลิกเบียดเบียนเนื้อสัตว์ไปได้สักระยะหนึ่งนะฮะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ใดๆ ทั้งสิ้นนะครับผม การไม่ฆ่าสัตว์ก็เป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มากินเมนูเจ กะเพราเจกับอ้ายโจ๊กนะครับ ไปนะครับ ไปกินด้วยกันนะครับ โย นะฮะ